ครับเรียบร้อย อ่าไปครับ เริ่มเป็นเรื่อยครับ ครับนะครับนะครับเที่ยวไปครับ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องครับดูเลย เปิดไกลๆเปิดไกลๆ
เตรียมตัวไปส่งเสบียงครับ เตรียมเป็นของกันครับพี่น้อง ครับตัน เดี๋ยวพาไปส่งเสบียงกันครับ เดี๋ยวเบิ่งเต็มคลิปเต็มคลิปเต็ม จุใจดีครับแบบนี้ ครับเรียบร้อยครับ รอแต่ กัปตันขับเรือครับรอแต่คนขับเรือแป๊บนึงครับ
ครับ ครับเรียบร้อย อ่าไปครับ เริ่มจากคลองนะการแยกทำอะไรดี เมาเรือเปล่า ช่วย ช่วยอะไรกันจับได้อะ แหมเพื่อนเขาอะแล้วบอกว่า ไม่เด็กยาไง ไม่เรือ โอ้
รู้มากที่ที่ได้แล้วมันอะไรเนี่ยทางดีๆอ่ะ
ขับรถนะ ตั้งแต่
ใหญ่
ตั้งแต่ ตั้งแต่สามครั้งแล้วนะเนี่ยก็ปั๊ม ไปรถ นี่ยังไงบอกว่าข้างบนน่ะตั้งแต่ได้ให้กิน ข้างล่าง ได้สอง เราแล้วครั้งแล้วแล้วที่ว่ามีอะไรมี แปดใช่ไหม แปดใช่ไหมที่ว่าที่ว่าแปดมาแล้วแทนบอกไม่มีมา มี สี่ร้อยอะไรไม่มีแทนบอกแล้วแทนบอกว่าไม่มี เอาแม่วิ่งไปเลย ก็ไว้นี่ เองเป็นปลากระพงเท่าไหร่ ยอดเห็นปู ที่แต่ปูมา โลพันหนึ่ง โลประมาณสองร้อยแหละ เออ มองคันหนึ่งแปดร้อยโอ้ ขับที่บ้านที่บ้าน แต่บ้านก็เยอะนะ ปลาเนี่ย เออ ของแพง ไม่นะ อะไรไม่ มียังพอยังพอ เอามากลับที่ว่าไม่อะไร นะต่อไปก็ บ้านขอ บ้านไม่ตาย ยก ยกเข้า ไป น้ำน้ำ ทำต่อ เน้นไป ดีด้วย เราแถวหน้าไปนั้นแหละ ไปนอกไป แค่ป่าเรือเล็กแหละ เรือเล็กก้อยลงมา
เลี้ยงปลาเนี่ย เลี้ยงปลา
ฮะ
เลี้ยงปลา
ไม่ปลาหรอก ใส่เยอะเยอะ
แล้วไม่เอาลงมาอีกมี
ป่าเรือเล็กแหละ ยากเลย เออจะไม่เรียน บอกแล้วไม่เป็นพายโดนคนครับจะได้ไหมในการเป็นพาย
เหนื่อยจริงๆ
เฮ้ย ยังอ่ะ
แล้วครับต้นไม้ครับ
เนี่ยเป็นบายเรียน
ลำนี้นะครับ วี แอล หนึ่งครับ
เหนื่อยจริง
มันจะนอนเป็นเลี้ยวผมนั่งว่าเครื่องแต่ก็หลับได้เนาะ
แต่ละลำขึ้นบ่คือกันนะครับ
อ่า
ลำนี้สิเอาเรือน้อยลงมารับครับ
นี่พอดีเลย
ง่ายดีครับแนวนี้เที่ยวเดียวจบเลย
สิบโมงพอดีนะโม
ครับ
อ๋อดี
ยังไงอ่ะ
ไม่เคยเยอะเนี่ย รถตองเลยสองสามรอบ
ลงเลยลงมาเลยยาวเลย
ปากมันยังเห็นมีกัน ตัวก็เบอร์เรือนเปล่านะ ตัวไม่ตัวเพชรตัวเพชรนะ
พูดจริงไปเลยบนเรือก็ได้
ถอยนิดนึงถอยนิดนึงถอยนิดนึง ถอยถอยหน่อยถอยหน่อยถอย เออแบบ
ลงมาลงมาอีก
แบบนี้ก็ง่ายดีนะครับ
ได้ครับ
ขึ้นเที่ยวเดียวจบเลย อ่าครับดูครับดูครับดูการขึ้นครับ มันมีเรือ
อะไรไม่เลย
ชูชีพลงมารับครับ นี่ครับ คนขึ้นไปเรือครับ เดียวเดียวเลยครับเนี่ย
มันก็คนตึงไว้ที่เรือ ไอเนี้ยเบรกขึ้นน้อย เดี๋ยวขึ้นเอาขึ้นน้อยให้มันโยงน้ำไว้ให้มันโยงไว้เออพอ
นะนะ
<laughs> ระวังครับ <laughs> ถ้าคลื่นบ่มีก็โชคดีไปครับขึ้นง่ายบ่โคลงเคง
ไป เอ้ยเอาไว้ข้างล่างก่อนไปเอาวิ่ง
เชิญครับ
โอเค เดี๋ยวโอเคเราก็ไม่ไปที่ ครับ
เรียบร้อยครับ เรียบร้อย อ่า เรียบร้อยครับ เรือมันก็จะขึ้นไปเรื่อยครับบัดนี้รถ
เดี๋ยว
ครับนะครับข้างในครับรถเครนมันก็จะดึงขึ้นไปครับ
อ่าว่าก็ขับนี่หรอ
ครับเดี๋ยวเดียวจบเรื่องครับรู้เรื่องเลย เรียบร้อยครับสิ้นสุดภารกิจโชคดีครับ ถ้าชอบเรือก็อย่าลืมกดติดตามไปนะครับ สิมีคลิปมาให้เรื่อยๆครับผม เบิ่งครับพี่น้องเบิ่ง
โอ้อ่าหัวมันใหญ่
เบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งไกลๆ
สูงเลยสูง
เบิ่งพี่น้อง
ใหญ่ว่าจะได้
เออ
ใหญ่จะว่าอยู่ประมาณไร่หกล้าน
สิ้นสุดภารกิจครับกลับบ้านครับ
เรื่องการ
กัปตันกัปตันรูปหล่อครับ ถือซะว่าขับเรือกิน ลมชมวิวชมบรรยากาศกันครับ ชมบรรยากาศ แม่น้ำทะเลปากน้ำครับ
เก่าเป็นวง
อ่าขากลับสิฮอดแล้วครับ มีผู้โดยสารโทรมาสิขอขึ้นฝั่งนำครับ วนครับวน วนกลับไปครับครับ วนกลับไปรับผู้โดยสารไปครับ ลำนี้แหละครับ วี พี พี สองศูนย์สอง แล่นไกลมากเมื่อกี้นะครับ ลงมาสิขอไปนำ อยู่ข้างนวลครับ
เออของหนักป่าแตก เรือพี่ช้างมีของหนักป่า
<laughs>
ยิ่งว่าหัวใหญ่ตัว ใหญ่นะกันเนาะกันทุกทีมันตัว
เข้ามาใกล้ๆว่าไม่รับน้อยๆแล้วครับพี่น้อง ทั้งสูงทั้งยาวทั้งใหญ่ครับ เรือบรรทุกน้ำมัน นะครับ มีผู้โดยสารมาลงครับ ลำนี้เพิ่งจะซื้อเสบียงไปเมื่อวานนี่ครับ เชิญครับ
เรื่องอะไรนะ อ๋อนึกว่าไปรับซองนะ
<laughs>
นึกว่าไปรับอ่างเปา
ครับ อ่าเพิ่นก็สิทาสีซ่อม นะครับ พนักงานเพิ่น ทาสีดูแลเรือครับทำความสะอาด ตามหน้าที่ครับ
พอแล้วสีจะหมดแล้ว
<laughs> ท้องเรือครับของไปจักพี่น้อง เดินทางกลับบ้านครับบัด ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ช่องทะเลปากน้ำครับ สิมีคลิป ออกมาให้เบิ่งเรื่อยๆ อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ ถึงแล้วครับ ท่าเรือสมุทรปราการครับ ท่าเรือของตลาดปากน้ำครับ อยู่หลังตลาดเลยครับ ของในก็จะเป็นตลาด ในตึกนะครับ สะดวกสบายดีครับซื้อของแล้วก็ลง ท่าเรือคนลงเรือใกล้ๆนี่ครับ สบายดีครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้แล้วครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นำนะครับ ทะเลปากน้ำ สวัสดีครับ